สวัสดีครับทุกท่านครับ โดยเฉพาะพี่น้องอสม.ที่ติดตามข่าวสารจากช่อง YouTube ของผมอยู่ทุกท่านนะครับ เนื่องจากมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการ สมัครเป็นสมาชิกแล้วไม่ถูกหักเงิน ต้องทำอย่างไรดีทุกครั้งผมอธิบายอาจจะไม่ได้อยู่หน้าจอ แล้ววันนี้กำลังคิดว่าขั้นตอนที่ผมพูดตอนนี้วันนี้มันดูสบายเกินไปหรือเปล่า ถ้าท่านไม่ชอบท่านบอกมานะเขาไม่เคย ทำตัวสบายๆแบบนี้นะครับ แต่ต้องการให้เข้าถึงทุกท่านจึง ออกหน้าจอมาแล้วสภาพเสื้อยืดอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่เหมาะสมต้องขออภัยจริงๆนะ แต่ผมคิดว่ามันจะทำให้เราคุ้นเคยกันมากขึ้นนะครับ หน้าจอนี้มายังไงนะครับ ท่านที่ต้องการจะแจ้งประสงค์นะครับ เป็นคำร้องของตนเองว่าฉันสมัครเป็นสมาชิกของฌกส.อสม.แล้ว แต่ทำไมฉันถึงไม่ได้หักเงินสักทีทำอย่างไร จะแจ้งคำร้องต้องไปหาคุณหมอที่รพสต.ท่านเองก็อาจจะหนึ่งไม่มีเวลาใช่ไหมครับ แล้วก็อาจจะเกรงใจคุณหมอก็มีภารกิจเยอะอย่างเนี้ย ผมสอนท่านเลยดีกว่า แล้ววันนี้สอนให้เห็นหน้าจอนะครับ เพื่อจะได้ อธิบายให้เข้าใจง่าย ท่านก็มองหน้าจอไปด้วยนะ อย่ามองแต่หน้าผม <laughs> เพราะอาจจะไม่ค่อยมีอะไรให้มองนะครับ ท่านมองหน้าจอนี้นะ แล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่าหน้าจอนี้เข้ามายังไงนะครับ จริงๆมันมีเว็บไซต์ ท่านเคยเข้ามาไหมเว็บไซต์ของเรานะครับ มันจะมีเว็บไซต์เดี๋ยวผมพิมพ์ให้นะ ที่ชื่อว่านะครับ เดี๋ยวนะครับ www ตัวนี้ครับ www แล้วก็ฌกสนะครับ ขีดกลางนะขีดกลางสักหน่อย แล้วก็อสมนะครับอสม dot แล้วก็ภาษาอังกฤษ com com ตรงเนี้ยแหละ นี่นะครับ ท่านเข้ามาในเว็บตรงนี้ก็พิมพ์ตรงหัวนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ enter ท่านก็จะเจอหน้านี้นะครับ ท่านเจอหน้านี้ ลบไปก่อนนะ เจอหน้านี้เสร็จปั๊บท่านจะรู้ได้ไงว่า จะตรวจสอบตรงไหนว่าเป็นสมาชิกนั้นไม่ถูกหักท่านเห็นไหมนี่หัวด้านบนนี่เห็นไหมครับ นี่ครับ ตรวจสอบเห็นไหม ตรวจสอบการเป็นสมาชิกอสม.พอถึงตรงนี้เสร็จปั๊บเนี่ยท่านเห็นปั๊บท่านเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ ท่านเข้าไปตรงนี้เลย ชี้ตรงนี้นะครับแล้วท่านก็คลิกเข้าไปตึบนะ มันก็จะโผล่มาตรงนี้ หน้านี้จริงๆมีประโยชน์2อย่างนะหนึ่งคือเห็นไหมครับ ตรวจสอบสถานะการเป็นสมาชิกฌกส.อสม.ใช้เลขบัตรประชาชน 13 หลัก ใครก็เช็คได้ พี่น้องอสม.ที่สูงอายุมาหน่อยเนี่ย ท่านก็ให้ลูกท่านคีย์ก็ได้หรือใครก็ได้นะครับ กรอกตรงนี้ ถ้าท่านต้องการประสงค์จะทราบว่าตัวเองเป็นสมาชิกหรือยังนะครับ ท่านกรอกนี้เลย แล้วท่านก็คลิกค้นหา มันก็จะปรากฏชื่อท่านขึ้นมา ถ้าไม่ปรากฏชื่อท่านค่อยติดต่อสมาคมถูกไหม แต่วันนี้ผมจะมาคุยตรงนี้ครับ ตรงนี้ แจ้งคำร้องไม่ถูกหักเงินสงเคราะห์นะครับ เพราะว่า หลายท่านไม่อุ่นใจไงกลัวจะไม่มีสถานะเป็นสมาชิกไม่ถูกหักสักที ท่านคลิกตรงนี้เข้าไปครับดูนะปึ๊บ มันก็จะโผล่หน้านี้ออกมาเห็นไหมครับซึ่งข้อมูลก็ไม่ยากเลยท่านพิมพ์ตามนี้เลยชื่ออะไรใช่ไหมครับนามสกุลของท่านก็พิมพ์ไปเบอร์โทรศัพท์ของท่านที่ติดต่อนะครับท่านจะติดต่อ เบอร์ไหนก็พิมพ์เข้าไป บัตรประชาชน13หลักของท่านเลขที่บัญชีธนาคารธกส.ที่ท่านเปิดไว้ที่ท่านใช้รับเงินค่าป่วยการนะครับจังหวัดอะไรอำเภออะไรรายละเอียดต้องการพิมพ์เพื่อว่าอธิบายความในใจลงไปเลยครับว่า ต้องการส่งคำร้องเพราะว่าสมัครมาตั้งนานแล้วแต่ท่านก็ไม่ได้ถูกหักเงินเสียที่ไม่สบายใจเสร็จปุ๊บท่านก็กดบันทึกคำร้องนี้ตูม ข้อมูลตรงนี้นะครับมันก็จะเข้าไปสู่ สมาคมฌาปนกิจฌกส.อสม.แล้วเจ้าที่เขาจะรับเรื่องไว้นะครับท่านก็รอว่าเขาจะติดต่อท่านกลับมาไหมนะครับหรือว่าพอเสร็จปั๊บเนี่ยท่านก็ดูเวลาสักช่วงหนึ่งเขาจะแจ้งมาหรือเปล่าว่า เราจะถูกหักเงินไหมเงินในบัญชีเรามีเหมือนเดิมหรือเปล่า อย่างเงี้ยครับคือแจ้งส่งไปแล้วต้องรอเจ้าที่เขาดำเนินการสักระยะหนึ่งนะแล้วท่านค่อยเช็คอีกทีเห็นไหมขั้นตอนมันไม่ยากเลยครับแต่เวลาถ้าอธิบายแล้วไม่เห็นหน้าจอแบบนี้เนี่ย มันก็จะทำให้ท่านมองภาพไม่ออกวันนี้จึงเปิดหน้าจอด้วยเปิดหน้าตัวเองด้วยนะครับ อาจจะแต่งตัวไม่ค่อยสุภาพนะเกรงๆอยู่นะตัวเนี้ยนะครับก็โอเคนะทุกคนได้คำตอบแล้วว่าแบบคำร้องเนี่ยนะครับสามารถยื่นผ่านคอมพิวเตอร์หรือใช้โทรศัพท์มือถือท่านเปิดขึ้นมาเลยครับถ้าท่านไม่เป็นท่านก็ทำตามที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับให้ลูกหลานทำให้ก็ได้มันง่ายที่สุดเลยเห็นไหมครับ เอาไว้ ถ้าเจอหน้ากันแบบนี้แล้วท่านไม่สบายใจไม่สุภาพท่านพิมพ์มาบอกผมได้นะครั้งหน้าผมจะเปลี่ยนวิธีใหม่นะครับแต่ถ้า มันดีแล้วมันสัมผัสการเข้าถึงกันมากกว่าเดิมก็ feedback กลับมาหน่อยนะจะได้เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเป็นกำลังใจให้พี่น้องอสมทุกท่านนะครับขอบพระคุณนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ